อเปถัมียอะไรนักหนะฮมีต้องซืออะไมากมากป่าไปแซนโวเหรอฮิ่งฮิ่ไปกินข้าวกันค่ะพี่มา โอ้ยพวกทำไมกันหรอคือันจะไปกินข้าวกันแล้วเนาะโอ้แล้วเด็กยวมันหัวห้าเป็นใครน่า ใครเป็นคนพูดให้เธอฟังน่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวบอกแล้วสนุอะายพี่อิงสิสวัสดีจ้าน,นี่จ้ามีอะไรเหรอพวกเขาไปไหนกันเหรอคะยัยวูบมาช็อกับตะปีโก้วูบไปเลยยัยมันแน่วะ่ะอีกน,นิดหนพ่งอะไรออกไปเลย เฮ้เจ้าหนูทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่เหรอเจ้าหนูน้อยเอ้ยตุ๊กตาสินะแม่เบบี้เธอทำอะไรอยู่เหรอนี่ไม่เด้ของฉันนะอย่ายุ่งดีกว่าฉันแนะนำว่าอย่ายุ่ง